ก็ได้รับเงินนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายน 2020 นะเวลา 17 นาฬิกานะครับ ก็จำนวนเงินก็คือที่ได้รับมาทั้งหมดก็คือ 14.93 บาทด้วยกันครับจากแอปที่มีชื่อว่า แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ โอเคครับผมนะก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio ด้วยนะครับวันนี้ผมมีแอปพลิเคชันหาเงินเข้าสู่บัญชี Truemoneywallet นะครับก็ใครที่สนใจที่จะหาเงินเข้าสู่บัญชี Truemoneywallet ครับก็ได้รับเงินประมาณ 2 วันก็ 1 ครั้งนะครับผมนะก็เขาจะถอนเงินถ้าเราถอนเงินวันนี้เงินจะเข้าภายใน 2 วันนะครับก็ถ้าใครพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ และนี่ก็คือเป็นบิลการถอนเงินนะครับผมนะผมก็ได้รับเงินมานะครับเมื่อวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนนะครับ 2020 เวลา 17 นาฬิกาเมื่อตอนเย็นเมื่อกี้เองนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่ได้รับมาคือ 14.93 บาทโดยการเป็นเงินฟรีนะสามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะครับก็เว็บไซต์นี้ผมเล่นไปไม่ใช่เว็บไซต์ไม่ใช่เว็บไซต์เป็นแอปพลิเคชันเนาะแอปพลิเคชันนี้ผมเล่นไปก็นานแล้วทุกคนนะก็เป็นเกือบปีแล้วทุกคนนะน่าจะเป็น 1 ปีเต็มๆเนาะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมแล้วก็มีปัญหาอีกนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะโหลดได้เนาะลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับก็โหลดไปแล้วก็คุณก็สามารถที่จะทำเงินได้เลยนะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android นะครับมีชื่อว่า buzzbreak นะครับแต่ว่าในระบบปฏิบัติการของ iOS ตอนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออะไรครับถ้าใครที่รู้แล้วก็ใครที่เล่นอยู่ในระบบปฏิบัติการของ iOS ก็ผมก็ขอกรุณาน้องคอมเมนต์บอกชื่อหน่อยนะครับเพราะว่าผมยังหาไม่เจอนะครับโอเคถ้าใครที่เล่นอยู่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้อัปเดตก็กดอัปเดตเหมือนผมตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้แอปมีการอัปเดตด้วยนั่นเองนะครับแอปพลิเคชัน buzzbreak เป็นแอปหนึ่งในการที่เราจะหาเงินเข้าสู่บัญชี Truemoneywallet แล้วก็สามารถที่จะหาเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารได้ด้วยทุกคนแล้วก็เราก็สามารถที่จะหาเงินถอนเงินเข้าสู่เบอร์มือถือก็คือเติมเงินเป็นค่าเน็ตก็ได้เหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจเนาะอย่างที่ผมบอกก็คือลิงก์การสมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะหรือจะมาค้นหาใน Play Store นะครับก็ได้เหมือนกันเนาะพิมพ์คำว่าชื่อ buzzbreak นะครับก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะแอป buzzbreak นี้นะครับก่อตั้งเมื่อวันที่ วันที่ 1 เมษายนนะครับ 2563 ก็คือปีที่แล้วนะครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนนะ 2563 ก็คือเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 10,000 ครั้งนะครับ ก็คือมีคนเล่นอยู่ที่ 10,000 ครั้งเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปในแอปกันเลยนะครับ ซึ่งแอป buzzbreak ตรงนี้เนาะก็สามารถที่จะเล่นได้ ทั้งการสมัครเนาะด้วยการสมัครผ่าน Google หรืออีเมลนะ หรือเราจะสมัครผ่าน Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราสะดวกนั่นเองนะ ส่วนตัวผมจะแยกในการสมัครโดยสมัครผ่านอีเมลนั่นเองนะครับ โอเค ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือเป็นการเช็คอินรายวันนั่นเองนะ เราจะสามารถที่จะรับคะแนนได้โดยการกดดูวิดีโอนะที่เขาเขียนว่าบวกนะครับ บวก 150 จุดนั่นเองนะ เราก็กดเข้าไปเพื่อดูวิดีโอนั่นเองนะ พอเราดูวิดีโอเสร็จเราก็จะได้รับไปประมาณ 150 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้ผมขอไม่ดูแล้วกัน เดี๋ยวมันจะทำให้ วิดีโอมันยาวเกินไปนะครับ โอเค ก็ประเด็นหลักๆนะที่ผมจะมาบอกก็คือนะครับ ในส่วนของกระเป๋าสตางค์นะครับ ตอนนี้นะครับก็คือการถอนเงินนะ ผมจะบอกในส่วนของการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารเนาะ การถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารตอนนี้รู้สึกว่ามันมีปัญหาก็คือว่าผมถอนเงินไปแล้วก็รอประมาณ 5 วันเนาะ แล้วก็ เขาก็เด้งกลับก็คือยกเลิกกลับนั่นเองเนาะ ใครที่ถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารเนาะก็ให้เราหยุดก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ให้เรามาเปลี่ยนนะครับในการถอนเงินเข้าสู่บัญชีwallet ดีกว่านะครับ เพราะว่าการที่เราถอนเงินเข้าสู่บัญชี wallet มันจะได้เงินเต็มๆนะครับ ผมกดที่ประวัติการถอนเงินเนาะ ผมก็กดถอนเงินไปเมื่อกี้นะครับ ประมาณ 2 วันประมาณ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ สังเกตว่านะผมจะได้รับเงินนะทุกๆ 2 วันด้วยกันนะครับ ผมเห็นไหม14 บาท 14 บาท 14 บาทเนาะ ก็วันละ 14 บาทนะครับ ก็ 7 วันนะครับ ก็ตกประมาณเกือบ100 บาทแล้วนะครับ แล้วก็ 1 สัปดาห์นะครับ ก็ตกประมาณ400 กว่าบาทนะครับ ก็คิดว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอินเทอร์เน็ตของเราก็ได้เหมือนกันเนาะ เอาไว้ที่เรามาเล่นแอปนี้ แอปนี้ก็ถ้าเราไม่เล่นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราเล่นก็จะได้รับเงินในส่วนนี้เอาไว้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟใน Truemoneywallet ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับที่เป็นสายเล่นเกมนะ น้องๆที่เล่นเกมอยู่ ก็สามารถที่จะนำเงินส่วนนี้ไปเติมเกมได้เนาะ โดยที่เรานั้นไม่ต้องไปขอคุณพ่อคุณแม่นะในส่วนของการเติมเกมนั่นเองนะครับ โอเค ในส่วนของการเล่นแอปนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เนาะ ก็ง่ายๆนะครับผมนะ ก็แค่เรามาอ่านข่าวดูวิดีโอนะครับ เราก็สามารถที่จะหาคะแนนได้นะ ก็เราก็นำคะแนนที่เราได้รับมาแล้วก็มาถอนเงินนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะ ก็มาที่คำว่าบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ วิธีการหาคะแนนเนาะ ก็คือ 1 ก็คือการที่เราอ่านข่าวนะ กดเลือกข่าวที่เราต้องการนะครับ โอเค หลังจากที่ผมกดเลือกแล้วนะครับ มันก็จะมีตรงที่เป็นสมุดเห็นไหม มันจะมีสมุดเนาะ แล้วก็จะมี เส้นรอบวงนะมันจะเดินเข้ามาเนาะถ้ามันหยุดนะเราก็เลื่อนลงไปนะเราก็เลื่อนแบบนี้แหละให้มันหมุนจนกว่าจะครบนั่นเองนะครับ ซึ่ง ข่าวนะครับเราสามารถที่จะอ่านได้นะครับเราอ่านข่าวอะไรก็ได้เพราะข่าวตรงนี้คือเป็นข่าวจริงนะไม่ใช่ข่าวที่เขาเขียนออกมาเล่นๆนะครับผมนะพอเราอ่านแล้วก็จนวงกลมเมื่อกี้มันหมุนครบนะเราจะได้รับคะแนนประมาณ30คะแนนด้วยกันเองนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราจะได้รับไป30คะแนนนะครับ ก็การอ่านข่าวนะประมาณ150ข่าวต่อวันนะครับส่วนการดูวิดีโอนะเราก็สามารถที่จะดูวิดีโอได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าผมขอไม่เปิดแล้วกันเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ส่วนข่าวเราสามารถที่จะอ่านข่าวเกี่ยวกับข่าวตลกก็ได้เหมือนกันเนาะข่าวกีฬานะครับข่าวบันเทิงนะครับ ส่วนเรื่องราวเมื่อกี้นะก็คืออันนี้เป็นเรื่องราวก็คือเป็นเกี่ยวกับข่าวสารของ buzzbreak นะเราสามารถที่จะมาติดตามได้อย่างเช่นอันนี้ ก็คือเป็นวันที่30ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะก็คือมีการแจกรางวัลด้วยนะครับผมนะก็คือรางวัลทั้งหมด 50,000 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับเราก็มาดูได้เหมือนกันในส่วนนี้เนาะนี่คือเป็นข่าวต่างๆของแอป buzzbreak นะครับ โอเคในส่วนที่เป็นวงกลมแล้วก็เครื่องหมายบวกเห็นไหมตรงกลางเนาะใกล้กับคำว่าวิดีโอนะครับกดเข้าไป ตรงนี้เป็นการแชร์เรื่องราวของเรานะครับเช่นเราจะเอารูปแล้วก็ลงไปแล้วก็โพสต์บอกนะว่าเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็ถ้ามีคนอ่านเข้ามานะครับผมคิดว่าน่าจะได้รับเหรียญเหมือนกันนะครับ คำว่าสะสมแต้มนะอันนี้คือเป็นภารกิจในแต่ละวันที่เราต้องทำนะครับสมมติว่าเราไม่รู้ว่า แอปนี้มันหาเหรียญอะไรบ้างเราก็มาที่เมนูคำว่าสะสมแต้มเนาะเพราะว่าเมนูสะสมแต้มเป็นเมนูที่รวบรวมกิจกรรมทั้งหมดในแอปมาอยู่ที่นี่นั่นเองนะอย่างเช่นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับคุณจะสามารถรับส่วนแบ่ง 20% จากรายได้ของเพื่อนได้หมายถึงว่าสมมติว่าเพื่อนของเราทำคะแนนได้100คะแนนเราจะได้รับไป20คะแนนด้วยกันเนาะแต่ว่าเพื่อนของเราก็รับไปแหละ100คะแนนแล้วก็ระบบก็จะแบ่งให้เราอีก20คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับ ยิ่งเรามีเพื่อนเยอะเราก็จะมีรายได้ในส่วนนี้เยอะนะครับเพราะว่า เขาจะให้เราตลอดชีพนั่นเองนะตราบใดที่คนที่เราแนะนำไปนะเขาจะไม่เล่นแอปนั้นนะครับผมโอเค ในส่วนที่2คือการเช็คอินนะครับการเช็คอินในส่วนนี้นะครับก็คือถ้าเราเช็คอินทุกวันเราก็จะได้รับเงินในส่วนนี้ด้วยเหมือนของผมคือเขาบอกว่าคุณใช้ buzzbreak ติดต่อกัน85 วันด้วยกันเนาะคือผมก็ใช้ทุกวันนะเปิดเล่นทุกวันนั่นเองนะครับใครที่บอกว่าผมไม่เล่นแอปนี้นะก็มาดูด้วยนะเพราะว่ามันมีหลักฐานอยู่นะเพราะว่าผมเปิดแล้วก็มาเล่นแอปนี้ประจำเหมือนเดิมนะครับผมโอเค ในส่วนของแบ่งปัน buzzbreak ที่เป็น100 1,000 คะแนนก็กดคำว่าแบ่งปันเนาะเขาก็จะมาเด้งในส่วนข้อหน้าของหน้าตาอันนี้นะครับก็คือเป็นการน่าจะเป็นการเชิญเพื่อนประมาณนั้นแหละเพราะว่าเราแบ่งปันแล้วก็ให้เพื่อนของเรามาสมัครนั่นแหละเนาะ แล้วก็ อ่านบทความก็คือเป็นการอ่านข่าวนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ อันนี้คือเป็นการดูวิดีโอแล้วก็คะแนนฟรี คะแนนฟรีตรงนี้ก็คือเป็นการทำภารกิจนะครับ ก็จะมีภารกิจอะไรบ้างเนาะอย่างเช่น ให้เรานั้นไปทำภารกิจโดยการดาวน์โหลดแอปที่เขาให้ดาวน์โหลดมาก็คือเป็น partner ของเขานั่นเองนะอย่างเช่นแอปของ Mafia City ถ้าเราไปดาวน์โหลดไปเนาะแล้วก็ทำตามที่เขาบอกคือว่าอัปเกรดคฤหาสน์เนาะให้เป็นเลเวล10 เราก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ 11,620 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับ แอปนี้ถอนขั้นต่ำที่เท่าไหร่นะครับแอปนี้ก็ไปที่กระเป๋าสตางค์แล้วก็กดถอนเงินนะครับ ถอนขั้นต่ำเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับก็คือ 1 บาทด้วยกันต้องใช้คะแนน 3,000 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ถอนสูงสุดก็คืออยู่ที่ 50,000 คะแนนหรือเท่ากับ 14 บาทเนาะบางวันก็จะเป็น 15 บาท อันนี้คือขึ้นอยู่กับค่าเงินของแต่ละวันนั่นเองนะครับ แล้วก็แอป buzzbreak นี้เป็นแอปของใครเนาะแอป buzzbreak นี่เป็นแอปที่มาจากประเทศสิงคโปร์นะครับ แล้วก็เป็นแอปน่าจะเป็นเครือเดียวกันของแอปของ c a s s i เองนะหรือ c a s s i ในการอ่านข่าว แล้วก็ถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็มาแนะนำเกี่ยวกับแอป buzzbreak แล้วก็มาอัปเดตว่าแอปนี้ยังจ่ายเงินจริง แล้วก็ ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมไม่มีปัญหานะครับ ใครที่เล่นอยู่ก็เล่นต่อไปนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เรานั้นใช้วิธีการแนะนำเพื่อนนะครับ จะทำให้เรานั้นมีรายได้เยอะนะครับผมโอเค ก็สำหรับใครนะครับที่มีความสามารถในการแนะนำเพื่อนก็ทำไป แต่ว่าใครที่ไม่อยากแนะนำเพื่อนนะแต่ว่าอยากเล่นคนเดียวก็เล่นได้ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ ก็จะมาอัปเดต แอปอะไรเว็บไซต์อะไร หรือมีแอปมาใหม่อะไร แล้วก็ช่องทางการหาเงินอะไรบ้างก็อย่าลืมนะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะได้รับการรับชมเป็นคนแรกเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนั่นเองนะก็จะมีกระดิ่ง แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามายังมือถือของคุณนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ